พวกเรา Shop and Share ขอเสนอ พี เอส แคร์ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ปัจจุบันสังคมไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบ นอกจากจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นแล้ว สิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจนั่นก็คือ ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง
และนี่คือสถิติจากสำนักอนามัยผู้สูงอายุ แสดงถึงการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี การดำเนินของธุรกิจ พี เอส แคร์ จึงตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นของสังคมผู้สูงอายุเป็นอย่างยิ่ง
ข้อมูลทั่วไปของบริษัท บริษัท พี เอส แคร์ แอนด์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ก่อตั้งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยทุนส่วนตัวจำนวน หนึ่ง ล้านบาท เป็นธุรกิจประเภท กิจการดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ผู้ถือหุ้นหลักเป็นคณะผู้บริหารบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์
บริหารงานโดย นายประสาน จันทร์อ่อน พยาบาลวิชาชีพ สำเร็จการศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี อุดรธานี ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และสั่งสมประสบการณ์จากการทำงานที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ทำให้ได้นำองค์ความรู้ด้านการพยาบาลมาพัฒนาเป็นธุรกิจ พี เอส แคร์ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยการดำเนินธุรกิจมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเนื่องจากสอดคล้องกับแนวโน้มสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพและสังคมตามมาเช่น การเกิดอุบัติเหตุ ลูกหลานไม่มีเวลาดูแล และมีภาวะซึมเศร้าครับ และแน่นอนครับ ระหว่างทางทุกคนต่างก็ต้องพบเจอกับอุปสรรค แต่นายประสานยังยืนยันต่อด้วยปณิธานที่ว่าจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูล บวกกับแนวคิดข้ามสะพานโยนหินทำให้สามารถดำเนินธุรกิจมาจนถึงปัจจุบันครับ
การวิจัยตลาด พี เอส แคร์ ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสี่ทับยี่สิบหก ซอยหมู่บ้านพีเคธานี สาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ซึ่งทำเลดี เดินทางสะดวก ด้านราคา มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเป็นประจำ ด้านการบริการมีความเข้าใจลูกค้า ทั้งมีการออกบูธตามโรงพยาบาลต่างๆ มีเว็บไซต์ TikTok Facebook เพื่อโปรโมทการบริการค่ะ
จุดเด่น มีบริการที่ครบวงจร สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เน้นความปลอดภัยและคุณภาพการดูแล มีแพ็กเกจหลากหลายตามความต้องการ
รายละเอียดองค์กร จำนวนพนักงานทั้งหมด สิบเจ็ด คน แบ่งเป็น สาม ฝ่ายหลัก ฝ่ายบริหารกำกับดูแลการดำเนินงานขององค์กร ฝ่ายบุคลากรทางการแพทย์ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและให้บริการทางการแพทย์ ฝ่ายสนับสนุน ดูแลสุขภาพ อาหาร และสิ่งแวดล้อมภายในศูนย์ การพัฒนาบุคลากร ให้ความสำคัญในการจัดอบรมและฝึกอบรมทักษะบุคลากร เพื่อให้ผู้สูงอายุและครอบครัวรู้สึกมั่นใจในการดูแล รายละเอียดเงินลงทุนเริ่มจากนายประสานจันอ่อนได้ใช้ทุนของตนเองจำนวน หนึ่ง ล้านบาท โดยมีบริการส่งคนไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน และบริการอาบน้ำผู้ป่วย ต่อมาได้รีโนเวทบ้านของเจ้าของธุรกิจมาเป็นบริษัทรับเฝ้าไข้ พี เอส แคร์ แผนการตลาด ปีที่ หนึ่ง มุ่งเน้นการรับรู้แบรนด์ผ่านกิจกรรมและแจกคูปองเพื่อลดต้นทุนการตลาดและเพิ่มรายได้ ปีที่ สอง และปีที่ สาม ลดกิจกรรมเชิงส่งเสริมการขายและเน้นคุณภาพการบริการ สร้างความประทับใจเพื่อกระตุ้นการบอกต่อ ปัจจุบัน พี เอส แคร์ มีสาขาแล้วกว่า สามสิบ สาขา แผนในอนาคตจะมีการขยายสาขาไปยังทั่วประเทศไทย เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึงบริการของ พี เอส แคร์ ได้มากขึ้นค่ะ จะมีการขยายฐานลูกค้าเพื่อเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเป็นชาวต่างชาติมากขึ้น และจัดทำส่วนดูแลผู้สูงอายุเฉพาะโรคเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ทาง พี เอส แคร์ มีบริการทั้งเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาล และเฝ้าไข้ที่บ้าน ดูแลผู้สูงอายุ ดูแลกิจวัตรประจำวันเช่น การรับประทานอาหาร การนอน การอาบน้ำ อยู่เป็นเพื่อนคุย บริการการแพทย์เบื้องต้น หรือแม้กระทั่งพาไปตามหมอนัด โดยแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบหลักๆ หนึ่ง ดูแลผู้สูงอายุโดยศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง มีแพ็กเกจให้เลือกไม่ว่าจะเป็นแบบรายกิจกรรม แบบรายวัน และแบบรายสัปดาห์หรือรายเดือน พี เอส แคร์ เฝ้าไข้และ Home Care เป็นการส่งผู้ดูแลไปดูแลที่โรงพยาบาลหรือที่บ้าน มีแพ็กเกจให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงไปกลับ และคอร์ส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งบริการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ พี เอส แคร์ คือบริการแบบไปกลับรายวัน ซึ่งทำกำไรให้ผู้ประกอบการได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แผนฉุกเฉินของ พี เอส แคร์ หนึ่ง ความเสี่ยงเกี่ยวกับการขาดแคลนบุคลากรในอนาคต หากเกิดจากการลาออก หรือบุคลากรไม่สามารถทำงานได้ จะมีการดูแลเอาใจใส่บุคลากรอย่างเหมาะสม สร้างแรงจูงใจเพื่อให้บุคลากรมีเป้าหมาย อยากทำงานร่วมกับองค์กรยาวๆ สอง มีการสำรองบุคลากร โดยการติดต่อโรงเรียนบริวารต่างๆ สอง ความเสี่ยงด้านการเงิน หากเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ จะมีการหาแหล่งเงินกู้ระยะสั้น เพื่อปรับสภาพคล่องทางการเงินให้ดีขึ้น หากเกิดจากรายได้ไม่เป็นตามที่ตั้งไว้ จะมีการสื่อสารทางการตลาดมากขึ้น เพื่อให้เข้าบริการได้เพิ่มขึ้น ขยายช่วงอายุของกลุ่มเป้าหมาย ให้มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สาม ความเสี่ยงภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นเหตุที่ไม่สามารถควบคุมได้ จะมีการบันทึกข้อมูลโดยระบบออนไลน์ เพื่อสำรองข้อมูลไว้ ป้องกันความเสียหายของข้อมูลค่ะ